นักล่าสัตว์เลี้ยง ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสอง คำแนะนำและคำเตือน ตั้งแต่ฟีน่าเข้ามา แมวพันธุ์ดราก้อนหลีของเซียวเหยียน ก็กระโดดลงมาจากโต๊ะทันที มันก้มหัวเดินตามฟีน่าด้วยความนอบน้อม ฟีน่าอยู่แปลกที่ จึงสังเกตสิ่งของที่ตั้งโชว์ในห้องรอบๆก่อนอย่างละเอียด เซียวเหยียนมองเห็นฟีน่าก็ยิ้มขึ้นมา เธอพูดกับจางจื้ออันเสียงเบาว่า มีน่าล่ะ ถึงมีคนมามุงอยู่ตรงประตูเต็มไปหมด แมวของคุณตัวนี้สวยจริงๆค่ะ เห็นท่าทางหมอบอย่างเคลิบเคลิ้มของมันแล้ว ท่าทางเป็นแมวที่ขี้อ้อนน่าดูเลยนะคะ อย่าให้รูปลักษณ์ภายนอกของมันหลอกเป็นอันขาดนะครับ แต่ไหนแต่ไรเจ้านี่มีแต่หยิ่งยโส ไม่เคยออดอ้อนเลย จางจื้ออันรีบอธิบายทันที นี่เป็นโลกของการมองคนที่ภายนอกจริงๆเลย ฟีน่าได้ยิน เลยมองค้อนเขาทีหนึ่ง พร้อมกระโดดขึ้นบนโซฟา แถมยังเป็นตำแหน่งของเจ้าภาพผู้ทรงเกียรติอีกด้วย นั่นก็คือโซฟา ตัวที่อยู่ตรงข้ามกับโต๊ะทำงานของเซียวเหยียน ส่วนแมวดราก้อนลีนอนคว่ำอยู่บนพื้น ระหว่างฟีน่ากับเซียวเหยียน ความหมายของคุณก็คือให้พัฒนาลูกค้าระดับสูงหรอครับ จางจื้ออันทบทวนคำพูดของเธอมาสักพัก แล้วจึงถาม เธอพยักหน้าเล็กน้อย จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ถ้าพูดตามมารยาท เราต้องปฏิบัติกับลูกค้าระดับสูง และลูกค้าธรรมดาอย่างเท่าเทียม แต่ในความจริงแล้ว สินค้ายังแบ่งออกเป็นราคาถูก และราคาแพงเลย คนก็แบ่งออกเป็นชนชั้นต่างๆเช่นกันค่ะ นี่เป็นข้อเท็จจริงที่ไม่ต้องสงสัยเลย เธอก้มลงไปลูบแมวของเธอ ฉันรักแมวของฉันมาก แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่า เวลามันอยู่ต่อหน้าแมวของคุณแล้ว ก็ทำได้แต่ยอมศิโรราบ จางจื้ออันไม่รู้จะพูดอะไรดี ได้แต่หัวเราะแล้วถลึงตาใส่ฟีน่า หลังจากนั้นก็ถูกมันถลึงตากลับมาเป็นเท่าตัว บางคนร่ำรวย แถมใจกว้าง บางคนร่ำรวยแต่ขี้เหนียว บางคนยากจนกลับใจกว้าง บางคนยากจนยังขี้เหนียว ร้านค้าที่อยากจะขยายขอบเขตกลุ่มลูกค้าให้ได้มากที่สุด ก็ต้องจับคนสี่พวกนี้ให้อยู่หมัด แต่มันเป็นไปไม่ได้ ความจริงต้องจับคนจำพวกแรกเอาไว้ให้แน่น เอาชนะคนจำพวกที่สอง เอาใจใส่คนจำพวกที่สาม และปล่อยคนจำนวนสุดท้ายไป แบบนี้ถึงจะเกิดผลดีกับทุกคนค่ะ เซียวเหยียนพูดต่อ โดยไม่ได้สนใจปฏิกิริยาระหว่างเขาและฟีน่า ถูกต้องครับ ผมก็มีความรู้สึกแบบนั้นปนกันอยู่ แต่แค่ไม่สามารถพูดให้เข้าใจได้แบบคุณเท่านั้นเอง หลังจากที่ผมได้มาทำร้านขายสัตว์เลี้ยง ผมก็ตั้งใจจะเดินเข้าสู่เส้นทางระดับสูง ไม่เหมือนกับร้านฝานซิง ที่กำลังพยายามกลืนเมืองทั้งเมืองอยู่ จางจื้ออันเห็นด้วย เซียวเหยียนหัวเราะอย่างเข้าใจ แต่เธอก็เห็นด้วยแค่บางส่วนเท่านั้น แม้ว่าร้านของฉันจะดูแล้วไม่เลวนัก แต่ความจริงแล้วก็เป็นแค่ร้านเสริมสวยท้องถิ่นเท่านั้น เทียบไม่ได้กับร้านฝานซิงหรอกค่ะ ที่ร้านฝานซิงสามารถขยายกิจการจนกลายเป็นร้านขายสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่นั้น connection ความสามารถและเงินทุนล้วนต้องถึงจุดสูงสุด ถึงจะพูดได้ว่ากลืนเมืองทั้งเมืองได้ เว้นแต่ได้รับการสนับสนุนจากนโยบายระดับชาติ หรือกองทุนขุนคลังระดับสูง ไม่อย่างนั้นก็ลำบากมากทีเดียว แต่เจ้าของร้านจางจะไม่สนใจไม่ได้นะคะ ในธุรกิจระดับสูงแบบนั้น อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นค่ะ จางจื้ออันตื่นตัวขึ้นมาบ้าง แต่เขาอยู่ในกำมือของฝ่ายกระทำอย่างร้านฝานซิงอยู่ตลอด เขาทำได้เพียงแต่ต้องรับมือ เซียวเหยียนชี้ไปที่ห้องส่วนตัวพวกนั้น แล้วพูดว่า นั่นคือ connection connection ก็เป็นเพียงมนุษย์และเส้นเลือดใหญ่ ลูกค้า วี ไอ พี พวกนั้น ถ้าไม่เป็นคุณนายใหญ่โต หรือภรรยาข้าราชการก็ต้องเป็นลูกคนรวย การสร้างสัมพันธ์อันดีกับพวกเธอไว้ เหมือนกับมีกิ่งไม้พันรอบกันและกัน แป๊บเดียวก็มีคนต้องการฉันแล้ว เท่านี้ฉันก็สามารถยืดความสัมพันธ์และอำนาจของพวกเธอมาใช้ได้แล้วค่ะ ต้องการคุณ เขารู้สึกว่าสามคำนี้คงไม่ได้ธรรมดาเหมือนภายนอกแน่ ใช่ค่ะ เธอมองท้องฟ้าเมื่อสลัวในยามค่ำคืนข้างนอกหน้าต่าง คิดถึงอดีตที่ผ่านมา คุณต้องเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าธุรกิจนะคะ มันเป็นขั้นตอนของการเหยียบย่ำขึ้นไปบนกองศพขนาดใหญ่ของคู่แข่ง เพื่อปีนขึ้นไปสู่ความสำเร็จ เส้นทางนี้ยากลำบากมาก เต็มไปด้วยขวากหนาม เหมือนทางเดินขึ้นภูเขาที่เข้าถึงได้ยาก โอกาสที่จะถึงยอดเขา แทบจะไม่มีเลย ตอนนี้คุณเพิ่งจะเริ่มต้น ส่วนฉันก็มาถึงแค่ครึ่งทาง ตอนที่ฉันเริ่มขึ้นเขาลูกนี้ พวกนักปีนเขาที่มาใหม่ๆ ก็ยังเป็นมิตรดี แต่ยิ่งเขาสูงขึ้น กำลังก็ยิ่งหมดลง ออกซิเจนก็ยิ่งเบาบาง ทุกคนเริ่มมองหน้ากันและกันเป็นศัตรู เพื่อประหยัดแรงให้ได้มากที่สุด จึงเลือกทางเดินลัด ผลักเพื่อนที่เคยเดินร่วมทาง ตกจากหน้าผาสูงชัน เธอเลื่อนสายตามามองที่ตาของเขา เจ้าของร้านจางคะ คุณต้องจำให้ขึ้นใจเลยว่า ต้องโจมตีทั้งทางตรงและทางอ้อม เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักปีนเขา จะไม่ตายด้วยภัยธรรมชาติ แต่จะตายด้วยน้ำมือของผู้มีอิทธิพลที่อยู่ข้างหลัง ความลำบากที่คุณต้องเผชิญหน้ามีมากกว่าฉันในตอนนั้นมาก คู่แข่งของฉันในตอนนั้น เป็นแค่พวกไม่มีฝีมือเท่านั้น ไม่เหมือนกับร้านฝานซิงที่ยิ่งใหญ่มานานแล้ว เห็นได้ชัดเลยว่าก่อนที่จางจื้ออันจะมาถึง เซียวเหยียนได้สำรวจทิศทางอาชีพขายสัตว์เลี้ยงของเมืองปิ่นไห่ในปัจจุบันแล้ว เธอรู้ว่าถึงแม้ร้านขายสัตว์เลี้ยงมหัศจรรย์จะเล็กมาก แต่แนวโน้มในการพัฒนากลับรุดหน้าทีเดียว แถมจางจื้ออันยังสามารถหาสิ่งที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงอื่นหาไม่ได้อีกด้วย เกลียดชังด้วยความอิจฉา จึงเป็นเรื่องที่เขาต้องประสบในไม่ช้าก็เร็ว เพราะฉะนั้นเธอจึงหวังว่าเขาจะคอยระวัง เตรียมพร้อมรับการโจมตีจากที่มืด การปฏิวัติไม่ใช่การเชิญกินข้าว การทำธุรกิจก็เช่นเดียวกัน คู่แข่งเอาชนะคุณในที่แจ้งไม่ได้ ก็ไม่ใช่ว่าจะสมัครใจ เป็นฐานหินให้คุณเหยียบขึ้นไปบนจุดสูงสุด จะต้องคิดหาวิธีป้องกันจากข้างหลัง ถึงแม้จะต้องตายด้วยกัน ก็ยังดีกว่า ตั้งแต่เธอจบม.ปลาย ก็มุ่งเข้าสู่อาชีพเสริมสวยเลย ทีแรกเป็นเด็กฝึกงานก่อน ภายหลังเก็บเงินได้จำนวนหนึ่ง จึงเปิดร้านตัดผมเล็กๆ ที่ทั้งไม่มีลูกค้าและเงียบเหงาเหลือเกิน ค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างเข้มแข็ง จึงมีวันนี้ที่ยิ่งใหญ่ได้ในที่สุด ความเจ็บปวดในใจ มีน้อยคนนักที่จะรู้ ถึงแม้ว่าจะเป็นหนี้ธนาคารก้อนใหญ่ แต่ทำธุรกิจตอนนี้ มีใครไม่เป็นหนี้บ้างล่ะ ยืมไก่ออกไข่ ยืมเงินก็ต้องได้เงินสิ บนเส้นทางที่โดดเดี่ยวและยากลำบากนี้ เธอต้องรับมือกับการโจมตีจากคู่แข่งมานับครั้งไม่ถ้วน ไม่ควรรับมือกับคนพวกนั้นด้วยตัวเอง แต่ต้องหว่านซื้อกำลังใจจากคนที่ทุ่มเทกำลังทำงานให้เขา สร้างข่าวลือเสียหาย ต้องตรวจสอบผู้บริหาร อุตสาหกรรมการค้า ภาษี การป้องกันอัคคีภัยของร้านเธอ ครั้งแล้วครั้งเล่า เจอช่องโหว่เพียงแค่เล็กน้อย เธอก็จะไม่มีทางกลับมาได้อีกเลย โชคดีที่กิจการของเธอมั่นคง และมาได้ถูกทาง ไม่มีอะไรผิดกฎหมาย ไม่มีเรื่องหนีภาษี หรือเลี่ยงภาษี ดังนั้นจึงไม่มีข้อบกพร่องในการจับผิด ไม่เพียงเท่านั้น มีบางคนปิดบังชื่อจริง ไปรายงานหน่วยงานความมั่นคงของรัฐ ว่าร้านของเธอมีเรื่องอนาจาร การพนัน และการใช้ยาเสพติด ภายในหนึ่งเดือนมีเจ้าหน้าที่มากวาดล้างอยู่หลายครั้ง นั่นเป็นช่วงเวลาที่เธอเหนื่อยทั้งกายและใจอย่างแท้จริง ถ้าไม่มีแมวดราก้อนหลีหัวอกเดียวกัน อยู่เป็นเพื่อนกับเธอในตอนนั้น เธอก็คงสู้ต่อไปไม่ได้ สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ผู้คนมักจะมองเพียงแต่ความมีหน้ามีตาของเธอในวันนี้เท่านั้น ถ่ายทอดสิ่งที่น่าดึงดูดออกไป แต่ไม่ได้สนใจความยากลำบากที่เธอต้องประสบเพื่อให้ได้มาเลย เธอบอกจางจื้ออันว่าร้านของเธอไม่มีเรื่องผิดกฎหมาย นั่นเป็นเรื่องจริง แต่เธอกลัว กลัวว่าฝันร้ายจะกลายเป็นจริง คุณไม่มีทางเดาถูกเลยว่า คู่แข่งจะใช้วิธีเลวทรามระดับไหน มารับมือกับคุณ เจ้าของร้านจางคะ คุณคงสงสัยว่าทำไมฉันต้องเสียเวลาพูดเรื่องพวกนี้กับคุณด้วย ฉันมีความคิดอะไรใช่ไหมคะ เธอถามความสงสัยในใจของเขา จางจื้ออันยิ้มอย่างเขินๆ ยอมรับว่าเธอทายถูกแล้ว จริงๆแล้วง่ายมาก เพราะว่าฉันคิดว่าคุณจะต้องกลายมาเป็น connection ของฉันค่ะ เธอพูดตามความจริง การเพิ่ม connection มีประโยชน์เวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือในยามลำบาก มากกว่าช่วยส่งเสริมให้เราได้พบแต่สิ่งที่ดี จริงไหมคะ เงินลงทุนเล็กน้อยในตอนนี้ อาจทำให้เราได้รับผลตอบแทนคืนมาเป็นร้อยเท่าในอนาคตก็ได้ค่ะ ที่เซียวเหยียนพูดถึงประสบการณ์ในอดีต อันยากลำบากให้จางจื้ออันฟัง จริงๆแล้ว เธอมีเหตุผลอีกข้อหนึ่ง แต่เธอไม่ได้พูดออกมา เธอคล้ายกับเห็นตัวเองในตอนนั้นอยู่ในตัวของเขา เห็นสาวน้อยเลือดร้อน ที่ตั้งความหวังไว้กับอาชีพเสริมสวย ออกมาเผชิญโลกของการทำงาน ที่ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ในใจของเธอ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสาม ระบบบัตรสมาชิก หลังจากเซียวเหยียนพูดจบ ก็เริ่มแหย่แมวเล่น เธอหยิบชามใส่น้ำดื่มใบใหม่ออกมา เทน้ำแร่ลงไป แล้วลองยื่นให้ฟีน่า แต่ไม่รู้ว่ามันจะยอมกินหรือเปล่า ตอนที่อยู่ประตูชั้นหนึ่ง เธอสังเกตเห็นว่ามีลูกค้ายื่นน้ำแร่ที่ดื่มไปแล้วกว่าครึ่งหนึ่งให้มัน แต่มันไม่แม้แต่จะสนใจเลย แถมสายตาเหยียดหยามของมัน ยังทำให้ลูกค้ารู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยู่เรื่อยๆ ฟีน่าดมนิดหน่อย แต่ไม่ได้ดื่ม เซียวเหยียนจึงเทน้ำแร่ที่เหลืออีกครึ่งขวด ใส่ชามน้ำดื่มส่วนตัวของแมวดราก้อนลี มันเลียเสียงดังแจบๆ ฟีน่ารอสักพัก เห็นแมวดราก้อนหลีไม่มีอะไรผิดปกติ จึงก้มลงไปดื่มน้ำในชามของตนเอง แมวตัวนี้กลายเป็นแมวฉลาดไปแล้วเหรอ มันจะต้องแน่ใจก่อนว่าไม่มียาพิษ ถึงจะยอมดื่มได้ใช่ไหม เซียวเหยียนสับสนไปหมด จางจื้ออันก็ประหลาดใจอยู่มาก เขาไม่คิดเลยว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จของเซียวเหยียนจะต้องพบกับอุปสรรคและความลำบากมากถึงขนาดนี้ เปรียบเทียบกับเขาแล้ว เขาราบรื่นกว่ามาก ทำธุรกิจนี้ยากจริงๆ มาดูระบบสมาชิกของที่นี่สิคะ นี่เป็นธุระของวันนี้นี่ เซียวเหยียนกลับไปด้านหลังโต๊ะทำงานของเธอ แล้วเรียกเขา จางจื้ออันเดินไปข้างๆเธอ เขาใช้มือยันโต๊ะไว้ แล้วดูอย่างละเอียด ระบบสมาชิกนี้เป็นระบบที่ฉันซื้อมาจากคนอื่นค่ะ ถ้าคุณคิดว่านี่มันไม่เลว ฉันสามารถเป็นคนกลางแนะนำให้ได้นะคะ ข้อดีของระบบนี้คือมีความยืดหยุ่นสูง ง่ายต่อการขยับขยาย อำนาจการบริหารเข้มงวด และเอื้อประโยชน์ต่อการเปิดสาขาย่อยภายหลังค่ะ นอกจากนี้มันยังสามารถเชื่อมต่อกับบัญชีซื้อขายบน WeChat ได้อีกด้วย ถ้าวันนี้ที่ร้านของคุณมีสินค้าใหม่ หรือมีกิจกรรมอยากจะประกาศ ลูกค้าของคุณก็สามารถรับข่าวสารได้ในเวลาเดียวกัน เสี่ยวเหยียนจัดการไปสาธิตไป เขาดูเธอสาธิตวิธีการเพิ่มสมาชิก การลบสมาชิก การแจ้งบัตรสมาชิกหาย การเพิ่มสมาชิกระดับสูง การทำส่วนลดสำหรับสมาชิก การบริหารจัดการอำนาจ ตารางสถิติผลกำไร การส่ง WeChat และการทำงานอื่นๆ สะดวกมากจริงๆ ที่ทำให้เขาสนใจมากก็คือ WeChat อย่างนี้เวลาเขามีเรื่องอยากจะประกาศ เช่นเวลาเขาออกไปจับสัตว์วิเศษ จะได้บอกลูกค้าให้มาทีหลังได้ จริงๆ เขารู้สึกกังวลอยู่นิดหน่อย แต่ก็เชื่อว่าเซียวเหยียนคงไม่ลงทุนลำบากขนาดนี้ เพื่อหลอกเขาหรอก ส่วนเรื่องราคา ระบบนี้ราคา สองหมื่น หยวน ถ้าเพิ่มสาขาย่อยได้หนึ่งสาขา จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น หยวน พวกเขาจะรับผิดชอบจัดตั้ง เชื่อมต่อ และทำการทดสอบ การป้องกันและการอัปเกรดในภายหลัง คุณแค่เตรียมคอมพิวเตอร์กับเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เอาไว้ใช้ได้แล้วค่ะ ส่วนการทำบัตรสมาชิก จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ราคาก็กำหนดตามข้อจำกัดของคุณค่ะ จางจื้ออันฟังอย่างตั้งใจ และจำข้อมูลพวกนี้ให้ขึ้นใจ ตอนนี้คุณยังไม่จำเป็นต้องเปิดสาขาเพิ่ม ดังนั้น ไม่ครับ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งสนใจในระบบนี้เหมือนกัน เขากล่าว เพื่อนของผมคนนี้เปิดคลินิกรักษาสัตว์อยู่ใกล้ๆร้านของผม ดังนั้นผมคิดว่าจะลงทุนด้วยกันกับเธอครับ ถ้าร้านของผมใช้ระบบนี้ และคลินิกของเธอก็ใช้เหมือนกัน ข้อมูลสมาชิกของร้านพวกเราทั้งสองคนก็สามารถใช้ร่วมกันได้ บัตรสมาชิกของร้านหนึ่งสามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดอีกร้านหนึ่งได้ แต่ว่าเงินทุนของสมาชิกและด้านการเงินยังคงเป็นของแต่ละร้านอยู่ แบบนี้พอจะเป็นไปได้ไหมครับ เป็นความคิดที่ไม่เลวเลยนะคะ เซียวเหยียนฟังแล้วเห็นด้วย จางจื้ออันคิดวิธีนี้ออกโดยบังเอิญ แต่สำหรับความเป็นไปได้ แทบจะไม่มีเลย เขานึกว่าเสี่ยวเหยียนจะหัวเราะความคิดเพ้อเจ้อของเขาเสียอีก แต่คิดไม่ถึงเลยจริงๆว่าจะได้รับการพยักหน้าเห็นด้วยจากเธอ ที่จริง ฉันเองก็มีความคิดคล้ายๆกันนะคะ แต่น่าเสียดายที่ตอนนั้นฉันมีแต่ศัตรูในแวดวงธุรกิจ ไม่มีเพื่อนเลย เธอยิ้มอย่างจำใจ แต่ว่าคุณไม่เหมือนกัน ร้านขายสัตว์เลี้ยงกับคลินิกรักษาสัตว์ไม่มีความสัมพันธ์ทางด้านการแข่งขันโดยตรง กลับเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันด้วยซ้ำ ฉันดูแล้วความคิดของคุณสามารถเป็นจริงได้ทั้งหมด เพียงแต่ต้องแก้ไขระบบเท่านั้น ดังนั้นอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหน่อยนะคะ แน่นอนครับ ถ้าหากว่ามันไม่แพงมาก ผมก็รับได้ เขาพยักหน้า ฉันจะให้เบอร์โทรศัพท์บริษัทไอทีกับคุณนะคะ แล้วตอนคุณโทรคุยกับเขา ก็บอกชื่อฉันไปด้วย พวกเขาเห็นแก่หน้าของฉัน คงไม่คิดราคาคุณแพงๆค่ะ เพราะภรรยาของเจ้าของบริษัทเป็นลูกค้าประจำของฉัน เซียวเหยียนกล่าว ใครว่านี่เป็นสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่กัน พลังทำลายล้างของคำพูดจากภรรยาที่แนะนำสามีนี้มีอิทธิพลมากจริงๆ เธอหาเบอร์โทรศัพท์ของบริษัทนั้นเจอแล้ว จางจื้ออันจึงบันทึกลงในโทรศัพท์ของตนเอง ไม่ต้องรีบโทรนะคะ รายละเอียดระบบสมาชิก ต้องพิจารณาให้ละเอียดเสียก่อน ต้องเปลี่ยนแปลงไปมา อีกฝ่ายก็จะจัดการได้ลำบาก และอาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่คุณสามารถเตรียมคอมพิวเตอร์ให้พร้อมไว้ก่อนได้ค่ะ เธอเตือน ผมยังต้องปรึกษาเพื่อนอีกสักหน่อย พวกเรายังมีความแตกต่างในเรื่องรายละเอียดของสิทธิพิเศษอยู่นิดหน่อย แถมเธอยังต้องจ้างพยาบาลมาช่วยอีกหนึ่งคน ไม่อย่างนั้นคงจะยุ่งน่าดู เขาแสดงท่าทีเข้าใจ อีกคำถามหนึ่งก็คือ ครั้งแรกต้องสั่งทำบัตรสมาชิกเท่าไหร่ และร้านของเขาจะสามารถดึงดูดลูกค้าให้มาซื้อบัตรสมาชิกได้ไหมนะ วันนี้ผมได้ประโยชน์มากเลย แล้วก็ขอบคุณการสนับสนุนของคุณมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมต้องขอตัวกลับก่อน ถ้าผมคิดดีแล้วจะโทรหาบริษัทนั้นนะครับ นี่ก็ดึกมากแล้ว เขาทำเธอเสียเวลาไปมาก ดังนั้นเขาจึงกล่าวลา เซียวเหยียนลุกขึ้นเพื่อไปส่งเขา ฟีน่ากระโดดลงมาจากโซฟาแล้วเดินตามออกไป แมวดราก้อนหลีของเซียวเหยียนก็เดินตามออกไปด้วย ไม่ต้องรีบตัดสินใจเรื่องการทำบัตรสมาชิกนะคะ ช้าหน่อยก็ได้ สิ่งที่คุณจำเป็นต้องระวังให้มากก็คือ การโจมตีจากคู่แข่ง ถ้าจำไม่ผิดในตอนนั้น ฉันก็ถูกศัตรูใส่ร้ายในเวลานี้เหมือนกัน ถ้าหากว่าคุณต้องการความช่วยเหลือ ก็โทรหาฉันได้ตลอดเวลานะคะ ไม่ต้องเกรงใจ ฉันไม่อยากให้แมวของฉันไม่มีที่อาบน้ำทีหลัง เธอเตือนอีกครั้ง ตอนที่รอลิฟต์ เธอเตือนเขาครั้งแล้วครั้งเล่า จนจางจื้ออันเริ่มประสาทเสีย แต่ก็รู้ว่าเธอไม่ได้กำลังปล่อยข่าวลืออยู่ เขาเข้าใจว่าศัตรูอยู่ในมุมมืด จึงไม่อาจจะขลาดกลัวได้ และในขณะเดียวกัน ก็ไม่สามารถยอมแพ้กับชีวิตหรืองานได้เลย ไม่อย่างนั้นศัตรูก็คงจะสมดังใจหวัง คุณเซียวครับ ใน connection ของคุณ พอจะมีเส้นสายเกี่ยวกับใบชาดีๆ ที่ราคาไม่แพงบ้างไหมครับ เขาคิดออกอีกเรื่องหนึ่งจึงถาม ใบชา เซียวเหยียนรู้สึกผิดคาดมาก แถมยังรู้สึกผิดหวังนิดหน่อย ทำไมเธอเตือนเขามากมายขนาดนี้ เขายังจะคิดหาความสุขในชีวิตอีก หรือเธอจะมองคนผิดไป ได้ ฉันช่วยคุณหาได้ค่ะ แม้จะผิดหวัง แต่เธอก็ยังรับปาก สิ่งที่เรียกว่าการเพิ่ม connection ก็เหมือนการหว่านเมล็ดพืช ปลูกเมล็ดพืชที่เราไม่รู้จักเมล็ดหนึ่ง แล้วคาดหวังให้มันแตกหน่อ ดูว่ามันจะโตมาเป็นอย่างไร เมล็ดพืชส่วนใหญ่จะตายในดิน ไม่มีทางพ้นดินออกมาได้ แต่หากหนึ่งในร้อยเมล็ดมีเพียงเมล็ดเดียวที่สามารถเติบโตสูงเสียดฟ้าได้ นั่นก็ถือว่าเป็นกำไรแล้ว ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสี่ กระจกถ้ำมอง ในตอนสายของวันพฤหัส จางจื้ออันเล่นซ้อนหากับซิงไห่เสร็จแล้ว ตอนรอลูกค้าจึงนั่งอยู่บนเก้าอี้เอนและส่งวีแชทไม่หยุดหย่อน ซิงไห่ก็เล่นซ่อนหากับแมวตัวอื่นต่อ อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ฟีน่ากระโดดขึ้นไปบนคอนโดแมว นอนตากแดดต่อด้วยความเหนื่อยหน่าย ส่วนเหล่าช้านั่งยองๆเรียบร้อยอยู่ข้างๆเขา มันมองเขาขยับโทรศัพท์ไปมาด้วยความอยากรู้อยากเห็น จางจื้ออันบอกเรื่องบัตรสมาชิกที่เขารู้มาจากเซียวเหยียน ให้ซุนเสี่ยวเหมิงฟังผ่านวีแชท ไม่มีกระจิตกระใจรอเธอตอบกลับ การโจมตีจากคู่แข่ง ชายสวมเสื้อกันลมจอมหลอกลวง ก็เคยเตือนเขาเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้สนใจ แต่เมื่อวานเซียวเหยียนเตือนเขาอีก ทำให้เขาไม่มีทางเลือก นอกจากทบทวนใหม่ เขารู้เพียงแค่ว่า ชายสวมเสื้อกันลมจอมหลอกลวง เป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดา จากเว็บไซต์หอดูทะเล แต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว เขาทำอาชีพอะไรกันแน่ ระหว่างชายสวมเสื้อกันลมจอมหลอกลวง และเซียวเหยียน ไม่มีอะไรที่ผสมกันได้ แต่พวกเขากลับมีความคิดเรื่องการโจมตีจากคู่แข่งในอนาคต อย่างไม่ได้นัดหมาย เขานึกถึงคำสอนของพ่อแม่ขึ้นมาได้ ทำงานสุจริต เป็นคนใสสะอาด เมื่อก่อนเขาคิดว่านี่เป็นเพียงคำพูดธรรมดาทั่วไป หรือว่าที่จริงแล้วต้องการจะสื่อความหมายบางอย่าง ตอนที่พ่อกับแม่ยังมีชีวิตอยู่ เขาไม่เคยมาช่วยกิจการที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงเลย ถึงเจอเรื่องอะไรมาก็จะเก็บไว้เงียบๆ ไม่ปรึกษากัน กลัวว่าจะกระทบการเรียนของเขา บางทีพ่อกับแม่อาจจะเคยมีประสบการณ์กับเรื่องแบบนี้ก็ได้ น่าเสียดายที่เขาไม่มีทางได้รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว เขาพินิจพิเคราะห์ร้านของตัวเองเพื่อหาจุดบกพร่องในมุมมองของคู่แข่ง พวกใบอนุญาตก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร กวาดล้างเรื่องอนาจาร จะพูดยังไงดีล่ะ แต่จะมากวาดล้างเรื่องอนาจารที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงก็จะเกินไปหน่อยนะ สหายตัวน้อย สิ่งนี้นี่สะดวกดีจริงๆเลย เหล่าชาที่จ้องโทรศัพท์อยู่ข้างๆ เดาะลิ้นดังเปราะ นี่คือเสียงจากพันลี้ในตำนานใช่ไหม เดาจากเสื้อแจ็คเก็ต มันน่าจะเป็นแมวจากราชวงศ์ชิง ไม่ก็ช่วงสาธารณรัฐ ถึงจะมีข้อมูลมาก แต่ก็ยังเดาไม่ถูก เหล่าชาถูกวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีในปัจจุบันดึงดูดอย่างมาก เหมือนตอนที่ฟีน่าเพิ่งมาใหม่ๆ เสียงจากพันลี้ จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะ อย่าว่าแต่พันลี้เลย หมื่นลี้ก็ส่งมาได้ สิ่งนี้แพร่หลายในสังคมยุคปัจจุบันมานานแล้ว แม้แต่เด็กเล็กๆ ยังมีในครอบครองเลย ไม่มีอะไรแปลก จางจื้ออันอธิบาย เหล่าฉาลืมไปว่าข้างนอกร้านไม่ไกลนัก มีตึกกำลังสร้างรอเปิดใหม่อยู่ มีรถเคนสูงเสียดฟ้า ยกป้ายซีเมนต์บนอิฐบล็อกสำเร็จรูปไปมา นี่เป็นเรื่องที่น่ายินดี ที่ร้อยปีพันปีที่จะได้พบพานจริงๆ สร้างห้องใหญ่พันหมื่นห้อง บัณฑิตในใต้หล้าจะต้องมีความสุขเป็นแน่ หรือว่าเรากำลังอยู่ในโลกแห่งความฝัน ในอีกร้อยพันปีข้างหน้ากัน อยู่ในโลกแห่งความฝัน ท่านพูดเกินไปแล้ว พวกเราอยู่ในยุคสังคมนิยม ระยะเริ่มแรก ห่างจากสังคมคอมมิวนิสต์อยู่มาก จางจื้ออันรู้สึกหน้าแดง ด้วยความกระดากอาย ข้าว่านี่น่าจะเลยยุคทองของราชวงศ์ชิงมาร้อยกว่าปีแล้วนะ หรือว่านี่ยังเป็นยุคทองอยู่ เหล่าช้าตกใจ ในทางทฤษฎีก็ยังอยู่นะ จางจื้ออันตอบยืนยัน หนทางเป็นสิ่งที่วกวน อนาคตสิ เต็มไปด้วยความหวัง นอกจากนี้ ถ้าท่านผู้เฒ่าฉาได้มีโอกาสออกไปดูภายนอกในอนาคตแล้วก็ พูดได้เลยว่าสังคมในปัจจุบันดีกว่าสังคมที่โหดร้ายแบบเก่ามากทีเดียว แต่ก็ยังห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบอยู่มาก มีคนหิวโหย มีคนเหน็บหนาว ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีบ้านเป็นของตัวเอง สังคมยังคงมีความไม่ยุติธรรมอยู่บ้าง จริงๆแล้วยังเปรียบไม่ได้กับชื่อโลกแห่งความฝันหรอก โลกแห่งความฝันไม่อาจพูดว่าเป็นจริงไม่ได้ แต่อย่างน้อยที่สุดทั้งชีวิตของจางจื้ออันก็คงไม่มีหวังได้เห็นหรอก เสียดายที่ข้าในตอนนี้แก่มากแล้ว ไม่เช่นนั้นข้าจะต้องไปสำรวจดินแดนสวรรค์ในยุคนี้ให้ประจักษ์แก่สายตาข้าอย่างถ้วนทั่วให้จงได้ เหล่าชาพยักหน้าไปมาครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วพูดอย่างผิดหวังทีเดียว จางจื้ออันคิดแล้วหัวเราะ ที่จริงก็ไม่ต้องยุ่งยากขนาดนั้น ถ้าหากท่านผู้เฒ่าฉาอยากจะดูแล้วก็ ในยุคปัจจุบันมีเครื่องมือที่สะดวกมาก รอสักครู่ เขาวิ่งตึงตังขึ้นไปชั้นบน หยิบโทรทัศน์ แอล ซี ดี จากห้องนอนของพ่อกับแม่ลงมา จากนั้นก็วิ่งขึ้นไปหยิบกล่องติดตั้งอินเทอร์เน็ตลงมาอีกหนึ่งรอบ เหล่าฉาชอบนอนคว่ำอยู่ตรงมุมบนผ้าห่มไฟฟ้าทำความร้อนมาก จางจื้ออันจึงเอาโทรทัศน์ แอล ซี ดี กับกล่อง setup อินเทอร์เน็ตวางไว้ตรงนั้น แล้วหาโต๊ะน้ำชาตัวเล็กๆมาแทนชั้นวางโทรทัศน์ เหล่าฉามองเขาหันไปทางนั้นทีทางนี้ทีด้วยความสงสัย หรือว่านี่คือกระจกถ้ำมองหลังจากปรับปรุงใหม่แล้ว กระจกถ้ำมอง อืมก็คล้ายๆกันนะแต่นี่เรียกว่าโทรทัศน์มันทำให้เราไม่ต้องออกจากบ้านก็สามารถรู้เรื่องราวสำคัญสำคัญบนโลกได้ จางจื้ออันกดเปลี่ยนช่องอย่างต่อเนื่อง ท่านดูสินี่คือช่องข่าว นี่คือช่องการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ ถ้าท่านอยากเข้าใจสังคมในยุคปัจจุบันให้มากขึ้นก็เริ่มจากการดูสองช่องนี้จะดีที่สุดยังมีช่องออกกำลังกายส่วนนี่คือช่องภาพยนตร์ท่านสามารถดูภาพยนตร์ต่างประเทศได้เสียส่วนใหญ่ นี่คือช่องละครไม่รู้ว่าท่านผู้เฒ่าจะชอบดูหรือเปล่า นี่คือช่องการเกษตรจะเป็นพวกข่าวและเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการเกษตรของประเทศเรา เหล่าฉาลายตาไปหมด แม้แต่ตาก็ยังไม่ได้กระพริบ มันเห็นด้วยตามที่ได้ฟัง ผู้คนถือว่าข้าวเป็นดังสวรรค์ของพวกเขา การเกษตรถือว่าเป็นความรับผิดชอบของผู้คนในใต้หล้า ตามเหตุผลควรจะจัดตั้งช่องนี้อย่างเดียวนะ นี่คือช่องละครทีวีแต่ข้าไม่แนะนำให้ท่านดูหรอกนะ ช่องนี้ดูแล้วความฉลาดจะลดลงแถมเรื่องราวยังจอมปลอมทั้งนั้นถือเป็นปัญหาสังคมที่หลีกเลี่ยงได้ยาก จางจื้ออันเปิดมาเจอช่องท้องถิ่น นี่คือช่องท้องถิ่นโดยปกติเหตุการณ์และข่าวสารที่เกิดขึ้นในเมืองปิ่นไห่ของพวกเรา ก็สามารถดูได้จากช่องนี้ แน่นอนว่าเรื่องที่เป็นด้านลบส่วนใหญ่ก็จะถูกกรองออกไปหมดแล้ว ท่านดูนี่สินี่คือรีโมทนะ วิธีใช้ก็ง่ายมาก ซ้ายขวาปิด เพิ่มเสียงลดเสียงรู้จักห้าปุ่มนี้จะทำอะไรก็ได้แล้วส่วนปุ่มอื่นไม่ต้องไปสนใจ ตอนนี้ผมจะกดปุ่มเพิ่มเสียงทำให้เสียงดังขึ้นหน่อย จางจื้ออันอธิบายไปพลางเพิ่มเสียงโทรศัพท์ไปพลางแต่ก็ไม่ได้เพิ่มจนเสียงดังมากเขากลัวว่าจะรบกวนฟีน่าที่กำลังนอนอยู่ เจ้าตัวนั้นชอบโกรธเวลาตื่นนอน รีโมทในปัจจุบันใช้ง่ายมากเพื่อให้คนสูงวัยเรียนรู้ที่จะใช้มันไม่เหมือนกับรีโมทที่มีสิบกว่าปุ่มในสมัยก่อนแค่มองก็ตาลายแล้ว หลังจากจางจื้ออันสอนไปสองสามรอบเหล่าฉาก็เข้าใจแล้ว แถมยังใช้อุ้งเท้าเปลี่ยนช่องได้ด้วย ตอนแรกอาจจะยังไม่ค่อยชินนัก พอผ่านไปสักพักก็จะสนุกกับมันอย่างมากทีเดียว แต่ว่าช่องโทรทัศน์ในปัจจุบันมีเยอะมาก เหล่าฉาจึงจำไม่ได้ว่านี่คือช่องอะไร แต่ก็ไม่สำคัญ รายการของช่องไหนก็แปลกใหม่สำหรับมันอยู่ดี ตอนนี้มีเงาคนสามคนอยู่ที่หน้าประตูร้าน เป็นเงาของเจ้าฉี หลิวเหวินอิง แล้วก็ลูกสาวของหลิวเหวินอิง เย่เย่ จางจื้ออัน พวกเรามาปกป้องสิทธิ์ เจ้าฉีพูดอย่างไม่อ้อมค้อม
ขอขอบคุณที่เข้ามารับฟัง ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ